ว่าเขาอยู่บ้านเลยครับเย็นกลับบ้านครับไม่มีหออยู่ แต่ว่าเสียเสียตังค์เรียนกันเองนะ แต่ภาษาค่อนข้างจะเยอะครับมีภาษาพม่าสเปนครับสเปนเข้ามาได้ไงไม่รู้ ฝรั่งเศสอังกฤษมีครบครับที่นี่เป็น โรงเรียนโรงเรียนที่ภาษาเยอะที่สุดครับ แต่ว่ามาเรียนกันไม่รู้เรื่องเลย ถามพวกถามว่าในเกมฝรั่งเศสบอกเรียนอ่านออกเขียนได้ไม่รู้
วิ่งเข้าหาทีอย่าปล่อยให้บอลเข้ามาหา
ครับราชบุรีว่าเป็นทีมเดียวของสี่ทีมนะครับ ที่ไม่มีกินนอนครับเพราะว่าเขาไม่ให้ครับง่ายๆเลยครับ ซ้อมแต่เช้าเย็นกลับกันเองครับ สมุทรปราการครับถ้าแข่งเสร็จแล้วไปบริหารกินข้าวได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวต่างคนต่าง บริหารตัวเองครับรับผิดชอบตัวเอง อุ่นเครื่องครับ เราจะได้เห็นเด็กของเราครับว่าตัวไหนติดสนามครับตัวไหนมันมีครับ ตอนซ้อมไม่มีตอนตอนเล่นไม่ได้เรื่องเลยหลายๆคนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับการซ้อมมาอุ่นเครื่องครับ เราก็ต้องนำกลับไปแก้ไขครับแก้ไขเด็กเราเองครับ ว่า เนี่ยมันมีครับของผมนี่ตอนเล่นพระเอกมากนะแข่งจริงไม่ได้เรื่องเลยครับ
แอนแอนแอนเปลี่ยนตัว
กรรมการผู้ตัดสินก็ ผู้เล่นสโมสรบดินทร์เอเชียครับแข่งวันนี้เจอตาหมิงครับ ที่ที่ตาติงไม่ใช่แล้วครับลุงบังตาติงไม่ไหวแล้ว ตึงนะ อย่างนี้ก็ เล่นบัณฑิตเอเชียจนอิ่มตัวแล้วไม่เป็นอาจารย์แล้ว ตอนนี้หันผันตัวมาเป็นโค้ช มาเป็นโค้ชด้วยความรอไม่ว่าครับมาเป็นผู้ตัดสินนี่ครับโอ้โหลูกบอลปั้นปั้นหมดเลย
อีฟ เติมดิเติมดิ ไปเองไปเองไปเอง